มื้ออื่นแขวงหลวงพระบางจะมีการ อ่า ตักบาตรห่อข้าวสลาก แล้วอันนี้มันถนน อ่า หน้าตลาดดารา มีผู้คนเที่ยวไปเที่ยวมา แล้วก็มีพ่อค้าสาวขายมาขายดอกไม้ธูปเทียน ขายอาหาร ขายข้าวหนม ไว้ให้ประชาชนชาวหลวงพระบางมื้ออื่นนี้ได้ อ่า ตักบาตรให้ อ่า ครูบาไอ้จัวที่ว่าย่างผ่าน อ่า หน้าบ้านของประชาชนใน อ่า ตอนเช้าของมื้ออื่น ตอนนี้ประชาชนชาวหลวงพระบางก็คึกคัก ออกมาซื้อดอกไม้ธูปเทียน ซื้อขนมไว้ใส่บาตรมื้ออื่นเช้า สองข้างทางก็มีพ่อค้าสาวขาย แล้วก็มีรถขวักไขว่ไปมา แล้วก็มีคนมาแวะซื้อ ไว้ อ่า สำหรับมื้ออื่นเช้าทุสิ อ่า ตักบาตรในตอนเช้า